สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานิสิตแพทย์ชั้นปีที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง Road Safety and Road Injury จะมานำเสนอวิธีการปฏิบัติตนเพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกับความสำคัญของการตระหนักถึงความปลอดภัยทางท้องถนนก่อนนะคะ สถิติจากรายงานความปลอดภัยทางถนนของประเทศไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรายงานโดยมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ พบว่าประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับของประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนสูงที่สุดในโลก ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายต่อปี หรือเฉลี่ย สี่สิบแปด รายต่อวัน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ ที่มีเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ขับขี่และโดยสารเท่านั้นที่สวมหมวกนิรภัย จากสถิติดังกล่าว ก็แสดงให้เห็นว่าการตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยทางถนนเป็นเรื่องสำคัญยิ่งค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดในการขับขี่จักรยานยนต์ คือการสวมหมวกนิรภัยค่ะ โดยท่านจะต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่จักรยานยนต์ ไม่ว่าระยะทางจะสั้นหรือยาว เพราะการสวมหมวกนิรภัย สามารถลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บที่ศีรษะ และอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ โดยหมวกนิรภัยที่ดีควรมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ
หนึ่ง หมวกนิรภัยต้องมีเครื่องหมายมอกแบบนี้ สอง หมวกนิรภัยต้องมีสีสันสะดุดตา เพื่อให้คนขับรถอื่นๆมองเห็นชัดเจน สาม เลือกขนาดให้เหมาะกับศีรษะ คาดสายรัดคางให้แน่น ผลักหมวกไปด้านหน้า ด้านหลัง ถ้าหมวกเลื่อนขึ้นไปจนถึงกลางศีรษะ ควรเปลี่ยนขนาดของหมวกใหม่ สี่ เมื่อสวมหมวกแล้วต้องไม่บังการมองเห็นและการได้ยิน ห้า ควรเปลี่ยนหมวกใหม่ทุกๆ สามถึงห้า ปี เนื่องจากหมวกอาจเกิดความเสื่อมสภาพจากการใช้งาน
ต่อมาจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผู้ขับขี่และโดยสารรถยนต์ควรปฏิบัติ นั่นคือการคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกวิธีค่ะ โดยข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลก ได้ระบุว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกวิธี สามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจำเป็นต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถยนต์ไม่ว่าระยะทางจะสั้นหรือยาว โดยปรับสายคาดเอวให้กระชับและเช็คให้ปลอดภัยทุกครั้งก่อนออกเดินทางค่ะ
เข็มขัดนิรภัยที่มีในรถยนต์ทั่วไปเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด ซึ่งเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ออกแบบในรูปทรงคล้ายตัว วาย มีจุดยึด สาม จุดได้แก่ ด้านซ้ายของสะโพก ด้านขวาของสะโพก และไหล่ค่ะ สำหรับการคาดเข็มขัดนิรภัยของบุคคลทั่วไป ส่วนบนของสายคาดจะพาดทแยงผ่านไหล่ ห้ามคาดชิดลำคอและใต้วงแขน และส่วนล่างของสายคาดจะคาดผ่านตัก หน้าขา ห้ามคาดบริเวณหน้าท้องค่ะ
สำหรับสตรีมีครรภ์จะมีความแตกต่างจากบุคคลทั่วไปเล็กน้อย คือ ส่วนบนของเข็มขัดนิรภัยจะพาดผ่านหน้าอกลงมาด้านข้างท้อง และส่วนล่างจะพาดผ่านตักต่ำกว่าครรภ์ เพื่อลดแรงกดทับที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็กในครรภ์
สำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน แปด ปี หรือขนาดตัวยังไม่เหมาะสมกับการนั่งรถแบบบุคคลทั่วไป ให้นั่งคาร์ซีท เนื่องจากหากมีเบรกกะทันหัน จะช่วยรองรับแรงกระแทก และป้องกันไม่ให้เด็กกระเด็นออกจากเบาะ และหลุดออกจากตัวรถ โดยเด็กที่อายุต่ำกว่า สอง ปี นั่งแบบ rear facing เด็กที่มีอายุ สองถึงเจ็ด ปี นั่งแบบ forward facing และเด็กที่มีอายุ สี่ถึงสิบสอง ปี นั่งแบบ booster อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผู้ขับรถยนต์จำเป็นต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง คือวิธีการนั่งขับรถค่ะ โดยมีวิธีดังนี้ หนึ่ง การวางแขนจับพวงมาลัย ควรวางแขนงอ ไม่ควรวางแขนจนตึง สอง ควรจับตำแหน่งพวงมาลัยเป็นเข็มนาฬิกา สาม และ เก้า ซึ่งการจับลักษณะนี้ทำให้สามารถหมุนพวงมาลัยได้เร็วและไม่หลุดมือ สาม ปรับระยะห่างระหว่างเบาะนั่งให้พอดี สี่ ปรับความสูงเบาะให้เหมาะสม ห้า ปรับพนักพิงให้เอนเล็กน้อย และพนักพิงศีรษะควรอยู่ในท่านี้ค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงอย่างแรกที่เป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน คือการขับรถด้วยความเร็วที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ ยกตัวอย่างจากสถิติในช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า สี่สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด ซึ่งการขับรถเร็วเกินกำหนดจะส่งผลให้โอกาสในการควบคุมรถของท่านลดลง ข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ ระบุไว้ว่าทุกๆการเพิ่มขึ้นของความเร็วเฉลี่ยร้อยละหนึ่ง จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตร้อยละสี่ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงร้อยละสามค่ะ ดังนั้นการเคารพกฎหมายจราจรและขับขี่ด้วยความเร็วที่ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ
ผู้ที่ขับขี่โดยใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าผู้ที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถประมาณ สี่ เท่า
การใช้โทรศัพท์ในขณะขับขี่ส่งผลให้เวลาตอบสนองช้าลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการตอบสนองต่อการเบรกและสัญญาณจราจร นอกจากนี้ยังทำให้ผู้ขับขี่ยากต่อการควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางที่ถูกต้อง และรักษาระยะที่ปลอดภัยจากรถคันหน้า การใช้โทรศัพท์มือถือแบบแฮนด์ฟรีไม่ได้ปลอดภัยกว่าการใช้โทรศัพท์แบบถือด้วยมือมากนัก และการส่งข้อความขณะขับขี่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอย่างมาก
ดังนั้นการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ นับว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติค่ะ
การขับขี่ยานพาหนะภายใต้ฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือสารออกฤทธิ์ทางจิตใดๆ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่อาจส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บร้ายแรง ในกรณีของการดื่มแล้วขับ ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเริ่มเพิ่มขึ้นแม้มีระดับแอลกอฮอล์ในเลือดในปริมาณต่ำ และจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อระดับ บี เอ ซี หรือระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของการขับขี่อยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กรัมต่อเดซิลิตร และในกรณีของการขับขี่ภายใต้ฤทธิ์ยาเสพติด ความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของสารออกฤทธิ์ที่ใช้ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่ใช้สารแอมเฟตามีน มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตสูงกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้ถึง ห้า เท่าเลยค่ะ ดังนั้นการเมาแล้วขับนับว่าเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติค่ะ
การมีอาการสลึมสลือหรือง่วงนอนขณะขับรถ สามารถนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ดังนั้น หากท่านเริ่มมีอาการง่วงนอนแบบทนไม่ไหวในขณะขับรถ ให้ประคองสติไว้ แล้วขับรถไปหาที่ที่ปลอดภัยและสามารถจอดนอนได้ ให้งีบหลับสักประมาณ สิบห้า นาที ก่อนขับต่อไปค่ะ
การปฏิบัติตามป้ายจราจรเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องปฏิบัติค่ะ โดยป้ายจราจรที่ควรรู้สำหรับผู้ขับขี่มีคร่าวๆดังนี้ค่ะ ป้ายให้รถสวนทางมาก่อน ป้ายห้ามแซง ป้ายจำกัดความเร็ว ป้ายห้ามรถน้ำหนักเกินกำหนด ป้ายให้เดินรถทางเดียวไปทางซ้าย ป้ายให้เดินรถทางเดียวไปทางขวา ป้ายให้ชิดซ้าย และป้ายให้ชิดขวาค่ะ นอกจากนี้ยังมีป้ายอื่นๆที่ทุกท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ carsome dot co dot th ค่ะ และทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้คือวิธีการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ความปลอดภัยทางถนนไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น หากแต่เป็นความรับผิดชอบของพลเมืองทุกคนที่สามารถเริ่มต้นได้จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถและถนนของตนเองให้ถูกต้อง เพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจ เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความห่วงใยจากนิสิตแพทย์ชั้นปีที่หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ขอบคุณค่ะ